แล้วเอาแล้วแล้วอุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยอาบน้ำเป็นแล้วเอาแล้วแล้วอาบน้ำครั้งแรกอาบน้ำอุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยเก่ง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 นี่ไงนี่ไงอุ้ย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 อาบน้ำครั้งแรกอาบน้ำครั้งแรกอุ้ยเก่ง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 นี่กระป๋องน้ำอยู่นี่กระป๋องน้ำอยู่นี่นี่เออกระป๋องน้ำอยู่นี่เอออู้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 เก่ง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 อุ้ยเก่งเก่งเก่งกระน้องน้ำน้ำนี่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 น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่เออเก่ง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 อุ้ยเก่งจังเลยอาบน้ำครั้งแรกโอ้ยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาจนโตเดือนกว่าอาบน้ำเป็นละ เก่ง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 จังเลยอุ้ยเก่งเก่งเก่งอุ้ยบ้ายอบ้ายอนกบ้ายอนกบ้ายอเสร็จยังอุ้ยอ่ะนี่นี่หมดยังเอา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 โอ้ยเก่ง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 โอ้ยเก่งเก่งเก่งอ่ะลงลงลงกองเลยลงเลยลงเลยลงเลยโอ้ยเก่งเก่งเก่งอุ้ยเก่ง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 โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยอาบน้ำครั้งแรกเหรอลูกโอ้ยตั้งแต่เกิดมาเหรอลูกตั้งแต่เกิดมาเอ้ยครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกอาบน้ำเอ้ยอาบน้ำเองอาบน้ำเองเก่งจังเลยอุ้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 ยบ้ายอด้วยบ้ายอด้วยอุ้ยบ้ายอบ้ายอบ้ายอ